วันที่ สิบสี่ ตุลาคมกรมอุตุนิยมวิทยาเผยแพร่กราฟิกแสดงเส้นทางพายุดีเปรสชันเมื่อเวลา สี่นาฬิกาที่ผ่านมาพบว่าพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือ มีแนวโน้มจะมีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนได้คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคม และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงส่งผลให้ในช่วงวันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม บริเวณภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีเมฆมากและมีฝนได้โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคอีสานบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ทั้งนี้ข้อมูลนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ ใช้เป็นแนวทางติดตามพายุเท่านั้นขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเผยภาพผลการตรวจฝนจากสถานีเรดาร์อุบลราชธานีพบว่าเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาตรวจพบฝนอ่อนในหลายอำเภอของจ.ศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีรวมทั้งสปป.ลาวและกัมพูชาและตรวจพบกลุ่มฝนปานกลางในเขตสปป.ลาวและกัมพูชาด้วย